ตัดมาที่ต้นเกมนะครับ ได้มอทอสมา support ไวโอเลตแทน แล้วก็เป็นมอทอสที่ทำการเสียบล็อกซี่เก็บ first blood ไปได้ แล้วก็ไล่ไฮยาเตะกลับป้อมไป มาดูช็อตนี้กันครับ มอทอสของเราได้เสียบล็อกซี่ขึ้นไป ล็อกซี่ทำการเปิดพื้นไฟไล่มอทอสกลับมา แล้วดูฉากนี้ครับ ไวโอเลตของเราเปิด ulti สวนขึ้นไปหนึ่งครั้ง ป่าของเราขึ้นมาเติมทางด้านซ้าย ได้ทำการ hook แล้วก็เปิด ulti ดูดเฟอร์บี้เอาไว้ ฝั่งตรงข้ามได้ทำการร่าถอยเข้าไปในหลังป้อม แล้วก็เป็นดีแรกของเราที่เปิด ulti แล้วก็เก็บอิชาหลังป้อมไปได้
ถูกโจมตี
มอทอสได้วิ่งไล่ล็อกซี่ขึ้นไป ล็อกซี่ทำการเปิด ulti สวนลากเข้าป้อมไฟไปแล้ว มอทอสเดินย้อนกลับมา อาจจะไม่ทันแล้วล็อกซี่ทำการ flicker ขึ้นไปอีกทีหนึ่งเป็นไฮยาเตะที่วิ่งเติมล็อกซี่ขึ้นมา แล้วก็ทำการเปิด ultimate เก็บ double kill ไปได้ ตัดเข้ามาใน buff แดงของป่าฝั่งเรา ตอนนี้อิชาได้เข้ามาทำการแจมดีแลกแล้วดีแลกทำการ ห้าสอง ห้าสอง แล้วเป็นไวโอเลตของฝั่งเราเก็บอิชาไปได้ในช็อตนี้ เกมเดือดตั้งแต่ต้นเกมเป็นไฮยาเตะที่เคลียร์ creep ไวกว่า มอทอสของเรากำลังพยายามเคลียร์ creep ยังไงล็อกซี่ขึ้นมาเปิดท่าสองวิ่งขึ้นมาเป็นมอทอสที่เสียบล็อกซี่ขึ้นไปได้ แล้วยังไงไวโอไล่ไฮยาเตะขึ้นไปดีแลกทำการเปิด ulti รอไว้ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นใน fight นี้ ไวโอเลตของเราได้เก็บ creep ป่าไปไฮยาเตะทำการ skill หนึ่งมาไวโอเลตยิงไป mage ฝั่งตรงข้ามเติมขึ้นมา ultimate ใส่ไวโอเลตไวโอเลตทำการกลิ้งห้าหนึ่งแต่ไม่สามารถออกจากวงเฟอร์บี้ได้เฟอร์บี้ยังไล่ไวโอเลตอยู่ไวโอเลตเลือดเหลือน้อยเต็มที่เฟอร์บี้ไล่เข้ามาหลังป้อมแต่ว่าพ้นระยะโจมตีไวโอเลตของเรารอดไปได้ใน fight นี้ ล็อกซี่ได้ทำการเปิดท่าสองวิ่งขึ้นมาลาก ultimate ใส่ไวโอเลตไปแต่ว่าไวโอเลต flicker ออกมาหมอทอสยังกันให้อยู่ไวโอเลตยังรอดไปได้ ไวโอเลตลงมาเติมป้อมล่างเป็นมอทอสที่เปิดท่าหนึ่งเข้าไปจิ้มล็อกซี่ ultimate ลงไฮยาเตะแต่ว่าดีแรกของเราเก็บไฮยาเตะไปได้ mage ลงมาเติม ultimate ใส่ไวโอเลตแต่ไวโอเลต flicker หนีออกมา ทำการยื้อยัดกับเฟอร์บี้เฟอร์บี้ยังไล่มอทอสอยู่ล่นถอยเข้าป้อมไป ไวโอเลตยังทำการต่อล็อกซี่มอทอสกลับขึ้นไปเสียบล็อกซี่ครั้งหนึ่ง แล้วก็ไวโอเลตกิ้งกิ้งแล้วยังไม่มีจังหวะยิงรอจังหวะยิง ยิงป้อมไปก่อน ป่าของเราเข้ามาเติมทางด้านซ้ายทำการดูด ดูดอิชาและล็อกซี่ช็อตนี้เป็นไบโอที่ได้ kill อิชาไป ช็อตนี้เป็นการลุมสกรรมไฮยาเตะโดยการถูกดึงจากป่าของเราแล้ว kill เป็นของไวโอเลตแทน ไวโอเลตได้ทำการเคลียร์ creep และตีป้อม ป่าได้ทำการลงมาเติมเลนล่าง mage ฝั่งตรงข้ามลงมากันป้อม แต่ว่าป่าของเราทำการเปิด ulti ดูดไว้ ล็อกซี่ยังไง ล็อกซี่ถูกมอทอสกัดดาวรุ่งไม่ให้เข้ามาใกล้ carry ของฝั่งเรา ช็อตนี้ creep ของเราได้ดันเข้าไปในป้อมไฟ แล้วก็มีล็อกซี่ที่เดินมุ่งหน้าเข้ามาหาไวโอเลตแต่ไวโอเลต flicker หนีออกไปได้ ป่าของเราทำการดึงแต่ว่าไม่โดน มอทอสทำการเสียบแล้วปั่นไล่ล็อกซี่ขึ้นไปเป็นไฮยาเตะที่ลงมาเติม แล้วก็ไฮยาเตะเปิด ultimate สวนขึ้นมา เป็นมอทอสที่เก็บไฮยาเตะไปได้ ในจังหวะ warp กลับบ้าน ป่าของเราได้ทำการ warp เสร็จแล้ว แต่ว่าไวโอเลตของเรายังกลับไม่ได้ ล็อกซี่เห็นไวโอเลตอยู่คนเดียว จึง ulti ลากขึ้นไป แต่ว่ามอทอสช่วยกันได้ แต่เป็นฝั่งของมอทอสที่ถูกอิชา ultimate ขังไว้ ไวโอเลตได้ทำการวิ่งหนีล็อกซี่ ล็อกซี่ได้ทำการเปิด ห้าสอง วิ่งไล่ไวโอเลตมา แล้วไวโอเลตกลิ้งข้ามก้อนหินเป็นมอทอสที่มากันไวโอ ultimate เสียบล็อกซี่ไว้ทำให้ไวโอเลตของเราเก็บล็อกซี่ใน kill นี้ไปได้ต้องยอมรับจริงๆว่ามอทอสของเราเป็น support ที่สุดยอดในเกมนี้จริงๆเลยนะครับท่านผู้ชม ช็อตนี้นะครับดีแลกของเราทำการกันป้อมล่างอยู่คนเดียวไวโอเลตทำการกลิ้งมาแล้วยิง ยิงไฮเตะ ultimate เก็บไฮเตะไปได้ใน fight นี้ ช็อตนี้ทีมของเราได้เปรียบจาก Dark Slayer ที่ขึ้นมาช่วยดันป้อม ฝั่งตรงข้ามได้ทำการเคลียร์ creep อยู่หน้าป้อม แล้วยังไงเซลฟิส ulti เข้าไป อิชาทำการ ultimate ขังเซลฟิสเอาไว้ แล้วยังไงมอทอสกระโดดเสียบล็อกซี่ ล็อกซี่ลากมอทอสเข้าไปในป้อมไฟ ทางด้านไฮเตะ ultimate มาเก็บเซลฟิสไปได้ แล้วเป็นทางไวโอเลตเก็บ kill ไฮเตะคืนมา แล้วยังไงดีแลกของเราถูกนาคอสล้วงจากทางด้านหลัง แล้วนาคอสวิ่งหนีไปไวโอเลต flicker ตามเข้ามา เป็น damage ของป่าฝั่งเราทำให้ได้ kill นาคอสไป fight นี้ยังไม่จบอิชาเปิดเหตุขวางไว้มอทอสวิ่งจิ้มเข้าไปในป้อมไฟ อิชาขวางไว้ดีแลกเปิด ulti เปิด ulti แล้วยังไง มอทอสจิ้มป้อมตีป้อมล็อกซี่ถูกต่อด้วยไวโอเลตแล้วเป็นไวโอเลตที่เปิด ulti เคลียร์ creep หน้าป้อม ตอนนี้กำลังรอ creep เข้าไปในระยะยิงของป้อมเพื่อที่จะแทงป้อมไฟให้ มอทอสทำการเปิดท่าหนึ่งและเสียบป้อมไปอีกหนึ่งครั้ง รอจังหวะไวโอเลตได้ทำการเก็บป้อมกลางไปได้ จังหวะนี้ป่าของเราเปิด ulti ดูดล็อกซี่ไว้ทำให้ไวโอของเรามีโอกาสได้เก็บ legendary ไปได้ไฮเตะเปิด ulti เข้ามาเก็บ double kill ต่อด้วย triple kill จากมอทอสอีกหนึ่ง ช็อตนี้ฝั่งตรงข้ามได้ทำการตี Dark Slayer อยู่ แล้วจู่ๆนาคอสก็เด้งขึ้นมาเสียบไปที่พุ่มไม้ แล้วเป็นไวโอเลตที่เก็บนาคอสไปได้ก่อน เป็นฝั่งของมูลาดที่ขึ้นมา ultimate เก็บ double kill ไป แล้วยังไงจังหวะนี้ล็อกซี่มุ่งหน้าเข้ามาหาไวโอเลตแล้ว ulti พลาดไป จังหวะนี้ป่าของเราได้ดึงและเปิด ulti ดูดอิชาไว้ นาคอสล้วงขึ้นมาเก็บไวโอเลตในจังหวะนี้ จังหวะนี้ไวโอเลตอ้อมก้อนหินไปข้างหลัง mage ฝั่งตรงข้ามแล้วใช้ท่าหนึ่งกิ้งยิงเก็บ mage ฝั่งตรงข้ามไปอย่างง่ายดาย
An ally has been defeated.
จังหวะประจันหน้าหนึ่งหนึ่งกับ carry ฝั่งตรงข้ามไวโอเลตเสียเปรียบถูก ultimate จากไฮยาเตะเก็บ kill นี้ไปได้ ในจังหวะที่ฝั่งตรงข้ามตี Dark Slayer อยู่นั้น ทีมของเราก็ได้ยัด damage เข้าไปในหลุม Dark Slayer แล้วล็อกซี่ก็พลาดท่าทำให้ไวโอเลตได้ยิงฟรีในช็อตนี้ ในส่วนของฝั่งตรงข้ามที่ได้ Dark Slayer ไปได้ทำการปล่อย Dark Slayer มาในเลนกลาง จังหวะนี้ยังนัวเนียกันอยู่กับ Dark Slayer ฝั่งตรงข้ามขึ้นมาเคลียร์ creep จังหวะนี้ทีมของเราได้เปรียบที่มีจำนวนผู้เล่นมากกว่าถึง สี่ต่อ สาม แล้ว Dark Slayer ได้ตายลงไปแล้ว ulti จากอิชาขังมอทอสไว้ได้ แล้วยังไงนาคอสเสียบขึ้นมา แล้วจังหวะนี้ทำให้เสียโทเค็นตายเกิดไป
An enemy has been defeated.
ทีมของเรานั้นยังขึ้นบ้านไม่ได้ ฝั่งตรงข้ามได้ทำการออกมาเคลียร์ creep จังหวะนี้มูลาได้เสียบขึ้นมาป่าที่แรกไปหนึ่งที ทีมของเราได้ถอยลงมาเพื่อตั้งรับและรอ creep ป่า รอจังหวะบุกสวนเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง จังหวะนี้ทีมตรงข้ามได้กัน creep กันอย่างสุดกำลัง ในส่วนของเลนบนนั้นเซลฟิสกำลังทำ creep เพื่อเติมเลนขึ้นมา ตอนนี้ creep ของเราได้เข้าทั้งเลนกลางและเลนข้างทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นกันได้ยากขึ้น ตอนนี้ทีมของเราได้ทำการล่นถอยลงมาเพื่อที่จะตั้งรับและรอ creep สวนขึ้นไป ในจังหวะนี้นั้นมูลาได้ทำการเปิด ulti แต่พลาดท่าโดนไวโอเลตเก็บ kill นี้ไปทำให้ fight นี้เสียเปรียบแล้วอิชาโดนมอทอสเสียบขึ้นไปหายาเตะเกิดแล้วเติมเลนขึ้นมาเปิด ulti ยัดหน้าไวโอเข้าไป ในส่วนของล็อกซี่ที่เดินตามขึ้นมานั้นเปิด ห้าสอง แล้วเข้าไปจ้วงจ้วงใส่ไวโอจนไวโอลงไปกองกับพื้นอีกครั้งหนึ่ง ในจังหวะนี้ทีมตรงข้ามได้ตี Dark Slayer อยู่อ่ารอจังหวะนะครับ จังหวะนี้ยังไงครับ นาคอสขึ้นมา โดนไวโอเลตเก็บ kill ไปหนึ่ง ยังมีโทเค็นตายเกิด สวนขึ้นมา โอเคไวโอเลตไล่ตีลาด Dark Slayer ได้สำเร็จ เป็นจังหวะพลิกเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับไวโอเลตได้ถือ Dark Slayer ไว้ ตอนนี้เขาเลือกที่จะไปปล่อยเลนกลาง ทีมตรงข้ามเสียเปรียบมากครับ ในจำนวนผู้เล่น สี่ต่อ สอง ตอนนี้เหลือแต่มูลาด flicker เข้ามายังไงไวโอเลตกิ้งแล้ว flicker ตามขึ้นไปยิง โอเค มูลาดยังเหลือโทเค็นตายเกิดอีกหนึ่งครั้ง เรียบร้อยครับ โดนเก็บ kill ไปเรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามยังเหลืออีชาอีกหนึ่งตัวนะครับ ตอนนี้อีชาได้ ulti เข้ามาแล้ว ขวางทาง creep ไปแล้วครับ มอทอสเซลฟิสได้กระโดด ulti เข้าไป kill อีชาเป็นที่เรียบร้อย เป็นอันว่าจบเกมได้ในที่สุดนะครับผม สำหรับเกมนี้ต้องบอกว่าตึงสุดๆสำหรับ rank Commander สอง สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดติดตามและ Subscribe ผมด้วย เจอกันคลิปหน้าครับผม